หนังสุดห่วยเรื่องนี้กำลังจะมีภาคต่อ และก็บอกเลยว่าผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงสร้างภาคต่อเรื่องนี้ โอเคไม่ให้รอช้ามาเริ่มกันเลย ก็คือหนังที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่อง The Last Witch Hunter ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบห้า ซึ่งนำแสดงโดยวินดีเซลและไมเคิลเคนซึ่งการที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ make sense มากที่อยู่ๆนั้นเขาประกาศสร้างภาคต่อออกมา เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเข้าฉายในปี สองพันสิบห้า นั้นก็บอกเลยว่ามันได้รับการวิจารณ์ในระดับที่ย่ำแย่มาก ก็คือได้รับ Rotten Tomato ไปได้เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้เพียงแค่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันบอกเลยมันก็ต่ำมาก แต่หลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยหนังมันคำวิจารณ์ไม่ดี แต่มันทำเงิน มันก็ไม่แปลกที่จะมีภาคต่อ ใช่ครับ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ make sense คือเรื่องนี้มันเป็นหนังเจ๊ง เพราะว่าภาคแรกมันใช้ทุนสร้างประมาณ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญสหรัฐ แต่มันทำรายได้ไปแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ล้านเหรียญ ซึ่งบอกเลยนี่มันเป็น มันคือเจ๊ง มันขาดทุน บวกกับคำวิจารณ์ที่ย่ำแย่อีก ผมก็ประหลาดใจมากที่เขาประกาศสร้างภาคต่อมา และอยากฟังสิ่งที่มันที่อาจช็อกมากกว่านี้ไหม ก็คือหลายคนอาจจำได้ว่าหนึ่งในนักแสดงนำที่ชื่อว่าไมเคิลเคนนั้น ปีที่แล้วได้ประกาศเกษียณการแสดงเรียบร้อย คือไม่ขอรับบทอะไรอีก แต่ว่าอยู่ๆแกปีนี้แกก็ประกาศว่าแกจะกลับมารับบทเรื่อง The Last Witch Hunter โดยกลับมารับบทเดิม ซึ่งบอกเลยว่านี่มันช็อกมาก เพราะว่านี่เป็นหนัง The Last Witch Hunter นะ หนังที่มันโดนด่าทั้งนักวิจารณ์คนดู แล้วก็เป็นหนังเจ๊ง แต่แกดันเลือกที่จะปลดเกษียณออกมาเพื่อมารับมาแสดงหนังอันนี้ อะไรก็เป็นไปได้ The Last Witch Hunter ภาคสองได้นักแสดงนำเดิมมาแสดงคือวินดีเซลกับไมเคิลเคน ก็มารอดูว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมก็ประหลาดใจจริงๆว่าทำไมเขาถึงอนุมัติสร้างภาคต่อ